ข้านยกกันบ่ติดยาย
ถึง
ได้ตัวหนึ่ง
ได้ตัวหนึ่ง
<chuckles> เบิ่งบ่ สบายดี
สวัสดีครับ
มินตราสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
สำริดรักต่างวัยครับ เมื่อนี้มาเปิดอยู่สะพานห้วยหลวงบ้านอ่าทางไปบ้านนาท่ามนะครับผม
สะพานห้วยหลวง อ๋อ
พอสิไปไปธุระล่ะไปหาเลาะเล่นน้ำ
แม่น พอดีมาเจอ
ก็เลยมาเห็นอ่ะเออเห็นไอ้รถเขาเจ้าจอดหลายๆ
แม่น
เห็นเขาเจ้าตึกสะดุ้งนี่เห็นมาทางหลังไอ้แบ็คกราวด์
ตึกสะดุ้ง
ตึกสะดุ้งย่ายนี่อ้าว
โอ้ได้อีก
อ้าวได้ตัวได้ทีละตัวแต่ ได้ตัวเดียว
บ่
เออได้ทีละตัวเทียทีละตัวยกสิบเทื่อก็ได้สิบตัว
เออ เบิ่งหม้องนั่งเพิ่นคักคัก <chuckles>
<laughs> โอ้ขันมันขันมันมาย่ามมันมาดิ โอ้ยมาเป็นมวยเบิ่งจักบาทให้ท้อ
เออ <chuckles> เออ <chuckles>
<laughs> เดี๋ยวเราจะ ไป ไปไปทางพุ่นนะครับไปไปไป
สะดุ้งใหญ่
เบิ่ง ไปเอาย่างไปทางพุ่นดีกว่า นี่ครับข้าเจ้าโอ้อันนั้นให้สามตัว
อ้าว หม้องนั้นเพิ่นยืนหั้นมันอันนั้นบ่
อ่ามันเป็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 นพักเป็นปูน
อ๋อ
อ่าเป็นปากท่อ
ได้เดะ
ทางพุ่นเป็นอ่า สะดุ้งใหญ่
เออ
ก็มาลงแหน่บ่ลงแหน่
เพิ่นปล่อยน้ำบ่ฮึ
เอามาเบิ่งนี่ น้ำมาจากเขื่อนห้วยหลวงไหม
นั่นแหละ เพิ่นน่าจะปล่อยน้ำแหละคิดว่า
นี่ อืมเหม็นเหม็นคือต้องมีอย่างตายอยู่แถวนี้
<chuckles> มีแนวตายหั้นเนาะ
นี่นะครับ พูนนะครับ อ้อมอ้อมไปทั้งพูนอ้อมไปซ้ายห้วยพูน
คนบ่ก็หลายเนาะ
พระเจ้าก็เป็นสะดึกสะดุ้งหน่อย
อืม
สะดุ้งใหญ่ก็มีนะครับกำลังเอาลงที่กระติกสีแดงๆ
มีแต่อัน อันเดียวเนาะ สะดุ้งใหญ่อะ
สะดุ้งใหญ่เอาลงอันเดียวซุ่มนั้นบ่เอาลง
แม่น
มันก็มันใหญ่นี่เอาขึ้น เออ โอ
โอ้ได้หลายอยู่เดะ
แตกสวดเลยมาเบิ่งครับพี่น้องมาเบิ่ง
<chuckles>
แตกสวดแตกสวด โอ้โห
หมานเนาะ
ป้าเถอะ โอ้มึงนี่คือถึกดีแท้ โอ้โหกำใส่กำใส่เลยเรา โอ้
เออ
อืม
อ๋อ เพราะว่าหม้องนี้มันเป็นมุมเนาะมันขึ้นหลาย
เบิ่งน้ำเบิ่งเบิ่งเบิ่งน้ำไหลเด้อ
ไปทางสะดุ้งใหญ่พุ่นน่ะสะออดเด้
ว่าสิอ๋อสิไปอยู่ <laughs> สิไป เอ๊บอ๋อ แต่นั้นก็บ่พอได้เก็บเอามึงแจ๊บมึงย้ายนะอ่ะย้ายเสียสีว่าตืด
อืม
อ๋อพอได้เก็บอยู่พอได้เก็บอยู่
มื้อนี้ปานพอได้เก็บ
โอ
เออ
้ เมื่อนี้ถือกหลายเนี่ย
มื้อนี้มันมื้อที่สี่มื้อที่ห้าแล้วมันได้น้อยแล้ว
เออ
อืมเบิ่งครับเบิ่งครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งตานี่เบิ่งตานี่ เอ๊บเอิดโอ้บ่ได้ซ้ำ <laughs> มาเฮาย่างอ้อมไปทั้งหมดปะ
ปะ
ไปเบิ่งสะดุ้งใหญ่ เบิ่งสองด่างนี่โอ้ เอา
ได้เลย
<laughs> สองสองอันผู้หนึงได้หลายผู้หนึงได้หน่อย
ยกขึ้นพร้อมกันเลย
อยู่ข้างกันนี่นกขึ้นพร้อมกันป้าเถอะ <laughs> โอ้ย นี่แหละครับ สิ่งที่มากับน้ำ อือหือ นี่ครับบรรยากาศป้าเถอะ เบิ่งชาวบ้านเขาจะมาตึกสะดุ้ง
คนหลายเนาะมื้อนี้
อืม
เพิ่นยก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 
เอาผลเอาเบิ่งกันนะครับอืดได้บ่นี่ ตานี่บ่ถืออ่ะ เดี๋ยวไปทั้งพุ่นนะครับ ย่างไปเบิ่งสะดุ้งใหญ่ โอ้มาเล่นน้ำสะดุ้งกะ
อืม
นะครับ เอาบีบบอดเอ็นวันนี้ <laughs>
อ๋อบีบเอ็นพร้อมมื้อนี้ อ๋อ
ขาปลากระขายติ
จ้า
สะดุ้งใหญ่บ่ ปลาเถอะ
โอ้
โลละห้าสิบบาทว่าซั่นมันว่า
โอ้
ปลาเถอะ ปลา ปลาตัวข้าเจ้าอ่อนมา เขาไปซื้อซื้อปลา
เอามาซื้อปลาบ่หั้นน่ะ
ซื้อปลาปลาเถอะ
อ๋อ
อืม
สะดุ้งใหญ่เนาะ
สะดุ้งใหญ่สะดุ้งใหญ่ โย
โอ้
อ่ะเบิ่งสะดุ้งน้อยก่อนครับ จืดได้บ่นี่ อ๋ออันนี้บ่ได้ เบิ่งอันใหญ่ถ้าเบิ่งเพิ่นใกล้จะยกไป
เออ เพิ่นเพิ่นสิยกแล้วบ่
ยก
อ๋อเพิ่นตักปลา
อ๋อเพิ่นตักปลามาขายเดี๋ยวให้เพิ่นขึ้นมาก่อน โอ้เพิ่น
ปลาโถปลาบักใหญ่ๆโต
โอ้ยซื้อซื้อแล้วบาดนี้ ซื้อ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 
เออเพิ่นมาซื้อปลาเนาะ
โอ้เพิ่นมาซื้อปลาพร้อม
อ๋อ
เนี่ย อันนี้ห้าอันนี้ร้อยหนึ่ง
ร้อยห้าสิบบาท
อ๋อ
สองโลร้อยห้าสิบบาท
ฮะ สองโลร้อยห้าสิบบาท โลละห้าสิบ
อ๋อโลละห้าสิบ
โลละห้าสิบร้อยบาท เอาไปเฮ็ดเฮ็ดกินได้หลายอย่างนี่ ไปเอาเข้าไปเบิ่ง เอาโอ้นี่ฟงลงมาหนึงนั่นน่ะ
นี่ ได้ปลาตัวน้อย
ได้ปลาตัวหนึ่ง สิพาเข้าไปเบิ่งอ่าสะดุ้งใหญ่นะครับ จะซื้อปลาไป ซื้อปลาน้ำเพิ่นน้ำ
<laughs>
โอ้
นี่เพิ่นคั่วเก็บไว้
อ้าวดึงแล้วสาวแล้วครับผมสาวแล้ว
อืม
เอิงมา
เบิ่งดีๆเด้อมันขามันหักมองนั่น
โอ้
<laughs>
สิฮะ อืดอืดโอ
ปลาโตเต็ม้เลย
ฟงดงดงเลย โอ้โห
พี่มายืนทั้งพี่มายืนพี่มายืนมาพี่มา
เอา
มันมันมันสิหักมองนั่นมันมันมัน
เฮ้ย เดี๋ยว
โอ้เดี๋ยวตกเด้ <chuckles>
มันท่วงเท่นึงแล้ว มันเปลี่ยนเท่นึงแล้ว
บ่
เออ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปทางพุ่นกัน โอ้โอ้นี่อันนี้เพิ่นมาคั่วน้ำ
จ้านี่กล้วยเพิ่นเพิ่นสั่ง
บ่คั่วพร้อม
อืม
เอ้า
จ้าเพิ่นมาบีเบียนเพิ่นสั่งก็เลยกล้วยเพิ่น
คั่วพร้อมกันกิโลละห้าสิบเพื่อกันติ
บ่เด้อบ่จ้าเฮ้ จ้าสิกล้วยได้เนี่ย
เฮ้ยมาเบิ่งสะดุ้งกันครับ
โอ้ย
โอ้
มันตกใจดีนะ
อืมมันตกใจคือกัน
นี่ครับบาทหนึ่งเนี่ย
มันสดๆอยู่เขาก็คั่วยาก มันดิน
สะดุ้งใหญ่
เดี๋ยวผมมีปลาร้า
สอนบ่แม่
มีเรือหน่อยพร้อม อือหือ
เขากำลังตัดหัวเลยแก
ตักสองเที่ยว
โอ้ อันนี้ปิ้งพร้อมเนี่ย
แค่
อันนี้ปิ้ง
น้องกิน
โอ้นี่ครับบาทหนึ่ง
ว่าถูกบาทหนึงได้บ่ก็หลายเนาะ
พ่นน่ะ
ติดเนี่ยจ้ะ
เออ
จะเป็นวินเด้อ
ถ้าโค้งใกล้ๆอย่างนี้
มันวินลำ คลอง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 ลักลัก
อยู่บนหวยหลวงหั่นล่ะ
โอ้ยดีประเดี๋ยวตาควร
โอ้โห นำไว้หลวงนะครับสะพาน
เจ้าเจ้าทาตักก็ได้
บ้านนาธรรม อุ้ยนี่บรรยากาศครับ
อืม
ตักอันซุ่มอัน
คัดไปยังกูสิ
ถุงอัน หน่อยมันไอ้คือมันมันดิน
โอ้เบิ่งปลา
เขาขัวบ่ได้
ตัวงามๆครับพูดนะ
จ้าซุ่มถุงหน่อยมา
เอาเลือกเอาบอลน่ะซุ่มๆน่ะเลือกเอาบอล
บ่เพิ่นสิคั่ว
โอ้มันสีขั้ว
เพิ่นเอามาใส่ซุ่มนั้นคั่วแล้วว่าหันเพิ่นแห่ลงนึงนี่
เออเพิ่นคั่วแล้วเออเทลง
โอ
ซุ่มนี่คั่วแล้ว
้โอ้อันนี้ขั้วแล้ว
เออคั่วแล้วคั่วให้เพิ่น
จ้าซุ่มนี่คั่วแล้ว
อ่าเถอะ
อืม
มานี่เพิ่นมาหลงเทศใส่น้ำกันก็ได้เลยเรียกออก
โอ้ นี่เนาะเอาเอาเท่าไหร่เอาโลนึงบ่
เอาโลนึงพอแล้ว
เอาโลนึงเด้อผมเอาโลนึง
อันเนี้ยซุ่มนี่เพิ่นเทศใส่ถุงให้เพิ่น
อ่าบักหอยกับพี่พูนเห็นบ่ครับเห็นบ่ บักบักหอยพูนน่ะ
เอาเซอรี่เซอรี่
งาม เชื่อรี่ใหญ่ป๊าดหน่วยบักใหญ่
เทศซุ่มหนึ่ง
อันนี้สดๆเลยนะครับ
รอบนึงได้บ่ก็หลายเนาะ
เดี๋ยวจะเฝ้า
อันนี้อันนี้ของผมสิซื้อเอานี่
พ่อพ่อแล้ว
ไปปิ้งปิ้งคือเพิ่นนี่ล่ะคักเลยนี่
<chuckles>
อ๋อ มันจัดการ นี่ครับเนี่ยตักขึ้นมาใหม่จากน้ำ
แม่
โอ
รอบนึงได้บ่
้
ใส่
ก็หลายเนาะ
ย
นั่ง
ฮะ
ใส่จักหน่อยหนึ่ง
ใส่อีก
ใส่จังหน่อยกันเอา
แถมให้
อ่า
แถมไป
แถมให้
อันนี้ห้าสิบบาทนะครับผม
จ้าห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท ปลาสดๆดินดับๆขึ้นจากน้ำมันซื้ออยู่ในน้ำฟังน้ำเลย
สด เออ
โอ้ยน้องมึง
ขีดคือกันแถมเบิด
อ่ะ เอาปิ้งปิ้งแบบเนี้ยนี่
แบบนี้ได้แซ่บ
โอ้ยคักเลย
บ่ค่อยยังไม่ยก
ทางผล ยกขึ้นมั่งนี่เบิ้งเบิ้งกันนะครับ
ถึงว่าได้สี่มื้อ
แตกสวดๆนะครับ มัน
ไปสวนนี่หยัง
ป๊าดเถอะ
เดี๋ยวผู้ผู้
โอ้ตัวนี้ ต้องเออซิดเอาซิดเอาซิดมา
มาไปสิซื้อก็มาบัดนี้
อืม
ซื้อพัดเท
ซื้อปลาสดๆเลยครับผมอยู่อัน
ไม่ไม่
อ่าสะพานทาง
บ่ได้
ที่ห้วยหลวงนะครับห้วยหลวงทางเขาบ้าน
จ้าโอเค
บ้านนากว้าง ที่ทางไปบ้านนาห้ามนะครับ โอ้
ใส่กระเป๋าไว้ได้
ย อ่าเอาขึ้นอีกแล้วนะครับ
คือบ่อยาก
โอ้ยคักคักคัก
เออยืนงงอย่างละ
พูนทั้งไอ้อันซุ่มชาวบ้านนะครับซุ่มซุ่มสะดุ้งหน่อยนะครับคุณพูนนี่ว่า
มีขา
ตึกไปน้ำทรายห้วย
อืม
เนี่ย ได้ปะเนี่ย นี่สะดุ้งหน่อยนะครับ ฟาดเถอะ สุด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  สุดแล้วสุดแล้วสุดแล้ว
เนี่ยนุ่งแล้วมาว่าง
ลุย
<chuckles>
มา มาเบิ่งในสะดุ้งนะครับอันนี้ห้าสิบบาทนะครับกิโลหนึ่ง กิโลตืมพร้อมนี้มันกิโลซื่อๆ
<chuckles> กิโลเติมพร้อม
ซื้อมาสามที่
<chuckles>
เฮ้ยห้าสิบบาทครับพี่น้องคน
แม่น
คั่วให้กับพร้อมคั่วให้พร้อมปิ้งมีฮอดเตาทานปิ้ง
ที่หอดปิ้ง
<chuckles>
ปาดซุ่มเขาเจ้ามาเบิ่งอันอยู่ข้างทาง
เออ
งานนวดไปเฮาขึ้นไป หืม
ขอบคุณหลายๆจ้า
หมอนวดก็ <laughs> เอาขอเบิ่งแน่นี่
เออ หมอนวดก็มีเนาะ
อันนี้ขอเบิ่งแน่นี่
บ่ใครถือหรอก
บ่ใครถือ <laughs> เมื่อกี้นี่เห็นน่ะถืออยู่ตัวหนึ่ง
<chuckles>
อืม
ยกแม่มันมาแล้วหมูมันน่ะ
โอ้ยอย่าว่า
พวงมันยังหรือว่า
เอิดเอา
มันเต้นหนีจากเฮา
จวด โอ้ยได้ปลาคาบของตัวนึง <laughs> ไป
<chuckles>
เอาละครับผม
มีหมอนวด
มีหอนมอนวด
<chuckles>
มาเบิ่งป่านะครับผม อ่ะโอเคสำหรับบรรยากาศแถวนี้นะครับผม
ได้ปลากิโลหนึ่ง
<laughs>
อ่าสิ เมื่อแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
อ่า
<chuckles>
จะไปทางหนาอยู่
ไปทางหน้าก่อน
แต่ว่า
แต่ว่าคลิปเอาไว้ส่ำนี้
อืม ทีนี้โอ้คักหลายนะครับนี่นี่เบิ่งบันบรรยากาศมันอีหลีเด้นี่
แม่น
ของแท้ๆสดๆเด้นี่
อันนี้แม่นสะดุ้งน้อยบ่ค่อยได้
โอ้สะดุ้งน้อยบ่ใครถือ
แต่ว่าสะดุ้งใหญ่ป๊าดโธ่สะออนคักพี่น้อง
มันเป็นบ่รู้ว่ามันเป็นจังไดมันเป็นอ่า
แม่น
หม่องที่ตั้งมันน่ะแหม
เออ
มันเป็นสามแยกมันแยกไปทั้งพุ่นน่ะแยกทั้งพุ่น
อ๋อ ปลามันไหลมาเนาะเออ
ป่าป่ามันแลนมันไหลฟาดว่าน่ะคนก็มาเบิ่งนะครับคนก็มาเบิ่งอ่า
อืม
คนตึกสะดุ้งมีฮอดพ่อค้าขายของ
<chuckles>
เบิ่งพี่น้อง
แม่น
พุ่นน่ะ
มีฮอดพ่อค้าขายของขายลูกชิ้นอิหยังล่ะ
เห็นบ่ พ่อค้ามาขายของนำ ขายลูกชิ้นขายซิมบ่
แม่น <chuckles> อะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ
อ่ะ
ได้ปลาไปกินมื้ออื่นแล้ว <chuckles>
อ่ะเจอกันคลิปต่อไปนะครับผมอ่ามื้อนี้
แม่นพ้อกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย
สวัสดีครับ